สวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้อากาศดียามมื้อเช้านะครับบ่าวสุริยา channel นะครับสิได้เดินทางมา ชมเอ่อควายนะครับอยู่ที่คอกนันทชัยฟาร์มนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ให้มาถ่ายคลิปนะครับมาถ่ายคลิปเปิดราคาแล้วก็สิได้ถ่ายรีวิวคุณหมอเพิ่นได้ มาตรวจ อัลตราซาวด์นะครับหรือว่าตรวจท้องนะครับเพราะว่าเพิ่นอยากตรวจท้องเพิ่นสิเปิดราคาควาย สาวท้องแรกนะครับ เพิ่นก็สิมาตรวจเบิ่งว่าสิมั่นอกมั่นใจบ่หาเทียเพิ่นว่ามีก็สิได้แบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับทั้ง เอฟ ซี นะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาก็เลยได้มาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเนาะเพื่อที่จะได้มาเปิดราคาให้ฟาร์มนันทชัยฟาร์มนะครับมื้อนี้ เอาจังใดก็สิได้ เบิ่งว่ามีบ่ครับเนาะก็ไปลุ้นนำกันนะครับผม ไปลุ้นนำกันก่อนสิไปลุ้นนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดติดตามให้บ่าวสุริยาเด้อครับเด้อ กดติดตามให้แน่ขอบคุณขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาก็สิได้ มาถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งเพื่อว่าหาเทียมีแล้วพี่น้องผู้ที่เอาไปนะครับนี่แหละครับตัวเพิ่นสิแบ่งปันนะครับ ควายตัวนี้ความสูงก็จังค่อยเบิ่งอยู่ในคลิปเนาะครับสิถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะครับว่าสูงเท่าใดเนาะครับ นี่แหละคุณหมอเพิ่นสิมาตรวจตัวนี้แหละครับมาตรวจแม่สาวท้องแรกเนาะครับ งามหนังหนาสาใหญ่อ่างใหญ่ครับนี่เพิ่นสิมาตรวจว่ามีบ่มีขันมีเพิ่นก็สิได้แบ่งปันครับขันบ่มีเพิ่นก็สิได้ผสมพันธุ์ต่อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ อาจสิออกมาแบบมีหรือบ่มีนะครับพี่น้อง ควายตัวนี้หนังหนาซาดีนะครับผม ช่วงระยะกำลังรอคุณหมออยู่กะ ให้มันกินหญ้าเล็มหญ้าซะก่อนนะครับกินหญ้าเล็มหญ้าซะก่อน เพราะว่าเพิ่นผสมมาไว้ ได้ห้าสิบมื้อนะครับเพิ่นว่าได้ห้าสิบมื้อ ก็สิแม่นผ่านสองรอบนะครับผ่านสองรอบ ผ่านมาแล้วสองรอบรอบหนึ่งก็จะมีอยู่ยี่สิบมื้อถึงบ่เกินยี่สิบสามมื้อนะครับยี่สิบมื้อนะครับ แต่ห้าสิบมื้อก็ถือว่าสองรอบนะครับจะเข้าสองเดือน เจ้าของเพิ่นสิเปิดราคาเพิ่นก็เลยอยากได้ความมั่นอกมั่นใจนะครับเพิ่นก็เลยได้ เอิ้นหมอมาตรวจนะครับ คุณหมอเพิ่นมาตรวจเป็นประจำครับฟาร์มนี่เนาะครับ เพิ่นมาตรวจคันว่ามีปุ๊บนี่เพิ่นก็สิได้ แบ่งปันนะครับถือว่าแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปเลี้ยง ไปเลี้ยงไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มเนาะครับ เอาครับไปเบิ่งไปชมกันครับผม
ครับมาเบิ่งการ คุณหมอเพิ่นมาตรวจ ครรภ์นะครับตรวจท้องนะครับว่าสิมีบ่มีนะครับ เพราะว่าควายตัวนี้นี่ผ่านสองรอบนะครับเจ้าของเพิ่นก็จากมันอกมั่นใจ ถ้าหากว่ามีเพิ่นก็สิได้ ดีอกดีใจจะร้องนะครับคันบ่มีเพิ่นก็สิได้พิจารณาในการ ผสมพันธุ์ต่อนะครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งไกลๆครับคุณหมอเพิ่นกำลังตรวจครรภ์นะครับผม นี่ครับ นี่คุณหมอเพิ่นได้มาตรวจ อืมคุณหมอประจำคอกตัวนะครับแม่นบ่นี่ ประจำคอกนี่นะเป็นประจำนะครับบ่ว่าตัวออกมาสองสามตัวนี่เป็นคุณหมอผู้นี้นะครับผสมพันธุ์ไว้ครับ คุณหมอปิยพงศ์แม่นบ่ครับผม
ครับ
นี่เพิ่นมาลวงเอ้าครับ เพิ่นกำลังลวงเบิ่งว่าเพิ่นสิตรวจเบิ่งว่าอยู่ในท้องอยู่ในครรภ์นั่น สิตั้งท้องจริงบ่มีแท้บ่ กำลังลุ้นครับนี่คุณเจ้าของครับนี่ เจ้าของย่าอายหน้าผู้ชายเพิ่นกำลังคำแอวลุ้นอยู่นี่ นี่ผู้หญิงก็ลุ้น อะ
ช่วงขี่อยู่ครับ
ลุ้นซะก่อนครับ ล่วง กำลังลุ้นนะครับซ้ำลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะซ้ำลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ตื่นเต้น นี่ครับ มีการตรวจมีบ่มีเดี๋ยวสิรู้ภายในบ่เกินห้านาทีนะครับพี่น้องเฮาเอาเบิ่งครับผม เพิ่นก็สิได้มี เขาเรียกว่าอัลตราซาวด์บ่ครับคุณหมอ
ครับผม
อัลตราซาวด์นะครับ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ครับผมมันอนุญาตนะครับบัด
เดี๋ยวหาตัวอ่อนให้เบิ่งครับ
เอาครับเอาเห็นเบื้องนะครับเด้อ
มดลูกมดลูกมันเปลี่ยนมันเป็นช่องแล้วครับเดี๋ยวสิหาตัวอ่อนให้เบิ่งครับ
อืม ครับอืม
โอ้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 แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
อืมอ่ะว่าเป็นยัง
แต่ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไทยเบื้องว่ามีบ่มีนะครับแต่ว่าเพิ่นว่ามีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
ครับ
เดี๋ยวบาสุริยาสิได้ไปเอ่อได้ถ่ายคลิป เป็นเข้าข้องนั่นบ่ครับผม
แม่นครับมดลูกมันขึ้นโพรงแล้วครับแต่ว่าตัวมันน้อยอยู่
เข้าข้อง ขึ้นพง ตัวน้อยอยู่
นี่ครับพ่อมาเบิ่ง นี่ครับ นี่ตัวอ่อนครับ
ตัวอ่อนนี่ครับตัวอ่อนนี่นะครับโอ้โอ้ดินนะครับ
นี่ครับดิ้นหมุนหมุนพร้อมครับ
นี่ครับอ่าถือว่า
นี่ครับท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่แม่นแต่ว่าร้อยหมื่นเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
แม่นครับมันมีหัวใจมันเต้นอยู่นี่
หมื่นเปอร์เซ็นต์ นี่ครับคุณหมอเพิ่นได้การันตีแล้วครับเนาะ
สองรอบ ครับสี่สิบมื้อ
สี่สิบมือนะครับ
ครับผม
สี่สิบมือนี่แม่นสองรอบบ่ครับผม
แม่นครับนี่เอ้ย
สองรอบ นี่ครับเอา
นี่อ่องมองเลยครับ
อ่ะเอามองครับโอ้ แสดงความดีใจกับเจ้าของควายเด้อครับเด้อ เพิ่นรุ่นมากว่ากินข้าวกับบ่แซ่บนอนก็บ่หลับว่าซั่นรุ่นคัก เอามาเบิ่งบ่ครับนี่ นี่ครับควายตัวนี้อีแบนี่ ผสมมาเทียนึงแหละบ่บ่ติดนั่นบ่ครับ วันนี้ผสมวันนี้ผสมโตเอา ไปวันนี้ดีอกดีใจว่าสิได้ลูกว่าอย่าแลนเด้อ ดีใจว่าได้ลูกก็แลนบ่แม่นเด้อืมเออ เอา เดี๋ยวอนุญาตถามคุณหมอแป๊บเดียวนะครับประมาณจักคำสองคำ เอ่อเป็นยังไงครับมาตรวจแล้วว่ามีแน่นอนนะครับเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นาะครับ
ครับ
วันนี้ฮะเทพี่น้องสนใจต้นใจผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเกษตรกรว่าสนใจว่าอยากติดต่อคุณหมอนี่คุณหมอมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับผม
ครับนี่ครับ
เบอร์หยังครับผม
ศูนย์แปดหกครับ
ครับศูนย์แปดหก
สองสองหก
สองสองหก
หนึ่งสองเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งสองเจ็ดสี่คุณหมออยู่ทางไหนครับผมบอกพิกัดนะครับผม
อ่า โคกพิล่าครับตำบลปอพาน
โคกพิลาตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอามือนี้แสดงว่ามือนี้ไม่กิดภาระหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เลยจะถามคุณหมอไปซ้ำนี่นะครับเนาะ
ครับ
เอาให้อยู่ดีมีความสุขความเจริญนะครับเด้อสวัสดีครับผม ครับเป็นยังไงครับดีใจบ่ครับมือนี้ ดีใจครับผสมไปโดนไปได้ครับ
มันหาสิมือพอดี
ห้าสิบมือก็หมายถึงว่าผ่านสองรอบ เพราะว่าธรรมดาควายนี่รอบหนึ่งคือยี่สิบมือถึงยี่สิบเอ็ดมือเนาะครับเนาะแต่ว่าผ่านสองรอบมื้อนี้ก็เลยได้เอิ้นหมอมาตรวจแม่นบ่ ตรวจแล้วก็รู้สึกว่าติดแล้วมีแล้วนี่ดีใจครับบ่ครับผมสีสลองบ่ครับบัดนี้ สลองเนาะ สิเอาจักกักเจ้ากงก็ยังค่อยว่าเนาะ เออครับควายตัวนี้จักประมาณจักปีครับควายอีแบน
ปี กุมภานี่เขาสามปีเต็ม
ครับโอ้คิดว่าสิแบ่งบ่ครับคิดว่าสิแบ่งปันบ่ครับ มั่นใจว่ามีลูก
ในราคาอีกแบ่งอยู่ครับผม
แบ่งโยนบ่
ครับผม
คือว่าคิดว่า
ตัว
แบ่งทุกตัว
กัน
คำว่าได้ค่ากัน คือว่าตัวนี้ตรวจแล้วเรียบร้อยมีหอดเอ่อแอนตาซาวมีหอดชิปว่าตรวจแล้วมีทองแน่นอนแต่ก็เลยคือว่าสิแบ่งปัน
แม่นครับ
อยากถามนะครับว่าควายตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
อยู่ร้อยสี่สิบสองเลยเหรอครับเดี๋ยว
อันนี้ครับวัดเป็นไงครับได้เท่าไหร่ครับผมร้อยเท่าไหร่ครับ
ได้ร้อย สี่สิบสองได้อยู่จ้ะ
อ่าร้อยสี่สิบสองนะครับเอา
เกือบสามคนละ
ตีไป สี่สิบสองบวกนะครับเนาะร้อยสี่สิบสองบวก ร้อยสี่สิบสองบวก อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ที่ครับโต๊ะที่เปิด
แม่นครับผม
กล้วยแม่ความสูงว่างหันว่าวัดได้เท่าไหร่ก็ครับผม
สี่สิบสองสี่สาม
ร้อยสี่สิบสองบวกนะครับคำว่าบวกหมายถึงว่าร้อยสี่สิบสองอาจจะบวกไปร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่นาะครับเนาะ กล้วยตัวนี้เป็นกล้วยแม่สาวบ่ครับผม ที่ว่าตัวท้องมังหันแมันบ่ ตัวท้องมังหัน ดีใจบ่ครับว่ามีท้องครับผม
ดีใจครับ
ดีใจเนาะครับเนาะ กล้วยตัวนี้ประมาณจักปีครับนี่
เอ่อสองปี สิบเดือน
สองปีสิบเดือนนะครับสองปีสิบเดือนกล้วยตัวนี้ถือว่าดี ความสูงหนาเชิดครับผมนี่แข้งขาดีแข้งขางาม เอาเอาอันนี้ เดี๋ยวบ่าวสุริยะจะทายบางทางขางนะครับ ย่างจับสีวนๆจังหน่อยกันนะครับผมเออเออนี่ครับโอ้ข้อใหญ่นะครับเนาะ ข้อใหญ่ไรตรงนะครับข้วยตัวนี้ โอ้ครับผม อันนี้หมายถึงว่าผ่านสองรอบให้คุณหมอเพิ่นมาตรวจว่าหันเนาะ ผ่านสองรอบให้คุณหมอเพิ่นมาตรวจประกันตำหนิบ่ครับผม ประกันตำหนิเนาะก้นอันนี้บ่แม่นก้นบักนาวตัดนะครับก้นบักสมโอตัดครับเพราะว่าก้นใหญ่ก้นงามแข้งขาดีครับข้วยตัวนี้ อ่ามีนมซีเต้าเห็นบ่ครับผม ประกันนมเนาะ ประกันนมบ่เป็นหยังครับ คือว่ามันอาจจะตื่นกล้องเนาะบ่าวสุริยะก็บ่ค่อยได้มาถ่าย เออบัดนี้มาถ่ายให้แล้ว ดีงามครับหางใหญ่หางยาวกกหางใหญ่ปานลำตาลครับพี่น้อง ควายสาวตัวนี้สองปีสิบเดือนแม่นบ่ครับผม
สาวทองแรก
เป็นควายสาวทองแรกเนาะครับเนาะ อันบัดนี้มันท้องโตได้ก็ครับผม
ต้องก้อนค่ำครับ
ก่อนค่ำถือว่า พอพันธุ์
พี่ฟาร์ม
ฟาร์ม ฟาร์มเด็กก็ครับผม
ลัทธิพัฒน์ฟาร์มบ่
รับพิพัฒน์ฟาร์มเนาะครับก่อนค่ำเนาะครับตัวพอพันธุ์ตัวใหญ่ๆเห็นบ่
แม่นครับผม
ตัวสูง อันมีภาพมีหมองท้ายไว้ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี บางยนบ่ว่าตอนผสมเนาะครับ นี่ครับตอนที่ผสมนะครับตอนที่
ก้อนคำผสมนะครับผม
ตอนผสมกับมีครับโอ้นี่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำนี่ครับขันอาบน้ำว่ามันธรรมดานี่เนาะแม่นบ่
ไม่ได้อาบน้ำไม่ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงระยะนี้อากาศอาจจะหนาวจังน้อยก็เลยบ่ทันอาบน้ำโอ้ยเอิกบักพร้าวใหญ่ครับผม เอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บดีตีนเล็บใหญ่ถือว่าเล็บนี่คือว่าเป็นพญาเล็บเนาะครับเนาะ อ่องข้อดีโอ้เงยหน้ามั้งครับผม โอ้ยครับควายตัวนี้อ่อนท่อนเด้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นตะกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ เฟี้ยงอ่อนๆหญ้าอ่อนๆเฟี้ยงหอมๆเนาะครับ ควายตัวนี้ก็ถือว่าดีเอาบัดนี้ย่างจังน้อยครับผม ลองจูงย่างให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งจะข้าวนะครับผม เปิดนี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
ค่าห้องตัวที่มาครับผม
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้าก็หมายถึงว่าเก้าหมื่นห้า
ครับผม
นะครับเก้าหมื่นห้า
ท้องพร้อม
หนึ่งท้องสองเดือนผ่านสองรอบคือตั้งสองเดือนนะครับเนาะ แล้วบัดนี้เปิดไว้ที่เก้าสิบห้าผสมตัวใดไว้ครับที่ว่าทอง
เดี๋ยวก้อนค่ำครับ
เสียก้อนค่ำหรือว่า ข้าวก้อนค่ำพอพันดีเนาะครับเนาะ เปิดไว้เก้าสิบห้า เก้าสิบห้านี่เป็นราคาที่บ่บ่แน่นอนนะครับต่อรองได้บ่ครับผม ต่อรองได้นะครับราคาเก้าสิบห้าต่อรองได้ครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับ นี่ครับ ถ้าแท้พี่น้องทนจิตทนใจอยากสิได้ควายตัวนี้นี่ ไปส่งฟรีเพิ่นได้จักกิโลครับผม
ร้อยโลแล้วครับ
เอาร้อยโลนะครับเนาะ วางร้อยสี่ร้อยห้ากิโลก็สิไปส่งคือเก่าตัวนั้นแม่นบ่
ครับผม
นี่ครับควายตัวนี้สูงครับงามยืนดียืนงามครับผมนี่ ควายตัวนี้ถือว่าดีควายตัวนี้ถือว่าเด่น ข้อใหญ่ไหลตรงครับหน้าเลี้ยงเลี้ยงง่าย เอาบัดนี้ถ้าใจพี่น้องสนใจสนใจบัดนี้พิกัดอยู่ไสครับผมพิกัด ปล่อยเลยครับผม
หาครับตำบล
บ้านดูโมหาตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ประกันตำหนิบ่ครับผม
ครับผม
ประกันหัวทอง
ครับ
ประกันหัวทองเพราะว่ามีหอดคลิปให้เบิ่งครับพี่น้องเฮา เอาบัดนี้ควายตัวนี้บัดนี้ถ้าเทพี่น้องอยากสนจิตสนใจอยากติดต่อมามีเบอร์โทรฝากบ่ครับผม
นี่ครับผม
เอาเบอร์ยังครับผม
เอ่อศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสามหก
สามสามหก
แปดห้าสองสาม
แปดห้าสองสาม
ครับผม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเดียวเบอร์แอดมินไปนำเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์แอดมินก็มีอยู่ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับติดต่อมาหาแอดมินกันเลยเนาะครับเนาะมื่อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณให้ร่ำให้รวยมั่งมีสีสุขถือเลยหวยร่ำรวยลอตเตอรี่นะครับเด้อโศกโศกมันมันครับผมเอาเจ้าของควายผู้ยิ่งร่ำร่ำรวยๆนะครับถูกเลขถูกหวยร่ำรวยลอตเตอรี่นะครับเด้อครับสำหรับมื่อนี้บ่าวสุริยาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลคนพ่อคนแม่สนจิตสนใจอยากได้ควายตัวนี้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ไปประจำฟาร์มนะครับไปประจำหัวประจำสวนประจำคอกของพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรนะครับโทรศัพท์ติดต่อมาได้เลยครับทุกเวลานะครับผม ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ